อโลไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony นะคะ และวันนี้ก็เข้าสู่อีเวนต์งานแต่งงานสุดล้ำนะคะ ในช่วงวันสุดท้ายแล้ว แล้วเราก็สะสมพลังมาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด พลัง แล้วก็มีพลังงานอยู่ที่ หกสิบสี่ นะคะ ซึ่งมันก็พอเพียงพอกับการที่เราจะไปจัดการบอสในครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าเหลือพลังอีกแค่ สามพัน กว่า เราก็จะตีบอสตายแล้วนะคะ นี่เลย เราก็จะมากดสู้บอสเลยนะคะ เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะนำ sapphire ไปแลกเพชรในขั้นสุดท้ายเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ มาลุ้นกันว่าจะพอไหม แต่เราคำนวณมาแล้วแหละว่ายังไงก็พออยู่ดีนะคะ เพราะว่ามันขาดอีกแค่ สามพัน เนาะ ก็เอา สี่สิบเจ็ด เข้าไปคูณกับ หกสิบสาม อ่า ใช่ นี่ไง ได้เพชรมาแล้วนะคะ ในขั้นสุดท้าย สามสิบ เพชร ที่ได้ สามสิบ เพชร ก็เพราะว่าเรามีตัวละคร <coughs> บอสตัวสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่สิ ไม่ใช่บอสตัวสุดท้าย คือตัวละครในขั้นสุดท้ายเป็นบอสตัวนั้นอ่ะ เรามีแล้วนะคะ แล้วก็ sapphire สะสมไปได้ สองหมื่น กว่าๆ แล้วเราก็เลยแลกเพชรได้ อ่า นี่ไงเนื้อเรื่องมาแล้วค่ะ พอแค่นี้แหละ ฉันไม่เคยเห็นพวกที่อ่อนหัดขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย พรุ่งนี้เช้าจะขึ้นรถไฟขบวนแรกออกไปจากที่นี่ จบกัน เราไม่มีวันได้ลงนิตยสารโมเดิร์นแมนแล้ว เราจะไม่มีวันโด่งดังไปทั่วเอควเทีย และที่แย่กว่านั้น ฉันทำให้งานแต่งงานนั่นพังยับเยินเลย ฉันเป็นโพนี่ที่เลวร้ายจริงๆ โธ่ ทุกอย่างไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกนะที่รัก ฉันเพิ่งรักษาอาการแพ้ของจินเจอร์โกด้วยยาพื้นบ้านแบบโบราณ และเราก็เตรียมแป้งสำหรับทำคัพเค้กแอปเปิลไว้แล้วด้วย เผื่อไว้น่ะ ใช่แล้ว ถ้าเราทำให้น้ำตกช็อกโกแลตเป็นจริงได้ก็คงน่าประทับใจน่าดู แต่อย่างน้อยเราก็ยังมีเวลาแก้ไขทุกอย่างอยู่นะ จริงเหรอ ถึงหนูจะทำให้ทุกอย่าง บอกตามตรงนะคะ หนูนึกไม่ออกเลยว่าคุณสองคนใจเย็นขนาดนี้ได้ยังไง <coughs> เพราะเรามีลูกแฝดไงล่ะ เทียบกับการดูแลพาวเค้กกับพัมกินเค้กแล้ว เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บไปเลย ใช่แล้ว ทีนี้เธอยังเหลือชุดแต่งงานที่ต้องตัดให้เสร็จ ก็รีบไปจัดการซะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับทัวริงวินเพื่อขอโอกาสให้ธุรกิจของเราอีกครั้งเอง ชุดนี่ คัพเค้กพวกนั้น ฉันชอบมากเลย เรียบง่ายและมีเสน่ห์ แถมยังมีระดับ เหมาะกับโพนี่วิลอย่างไร้ที่ติ นักอ่านโมเดิร์นแมนต้องปลื้มแน่ ขอบคุณค่ะคุณวิน แต่นี่เป็นอย่างนั้นได้ก็เพราะครอบครัวเค้กนี่แหละค่ะ หนูขอโทษคุณสองคนจริงๆนะคะ เราควรทำธุรกิจนี้ด้วยกัน แต่หนูกลับพยายามจัดแจงทุกอย่างเลย อภัยให้หนูได้ไหมคะ โธ่ Rarity ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องให้อภัยด้วยซ้ำ ความมั่นใจในตัวเองเป็นหนึ่งในเหตุผลมากมายที่เรารักเธอนะ แต่บางครั้งเธอก็ต้องเชื่อมั่นในการตัดสินใจของเราด้วย ทีนี้เธออยากเป็นคนตกแต่งส่วนสุดท้ายของหอคอยคัพเค้กแอปเปิลไหม อยากสิคะ และคุณก็ไม่มีทางรู้หรอก ยังเหลือเวลาให้เราโด่งดังไปทั่วเอเควสเทรียอีกมากมายเลยค่ะ นี่จบแล้วนะคะ อีเวนต์ของเรา เราก็ได้เพชรตอนขั้นสุดท้ายไปอีกสามสิบใช่ไหม แล้วก็เอา sapphire ไปแลกเพชรเราก็ได้อีกสิบเพชรเลยได้เพชรเป็นสี่สิบเม็ด แล้วเราก็มีเพชรรวมอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดเม็ดนะคะ แล้วเราก็จะให้ดูว่าเราได้รางวัลจากมินิเกมท้องฟ้าในตอนเช้านะคะ นี่ได้มาแล้ว นี่นะคะ มีบ้านด้วยเป็นกระท่อมโรงเรียนมิตรภาพ เราได้นักเรียนมิตรภาพช่างเจรจามานะคะ เป็นยูนิคอร์นสีเหลือง นี่ไงอยู่ในคอลเลคชันนักวิชาการมิตรภาพเราสะสมไปอยู่ที่สองตัวแล้วนะคะ มีลูกม้าแผงคอชมพูอีกหนึ่งตัว นี่ไง รางวัลเป็นเดซี่นะคะ เราก็มีโคซี่โกในคอลเลคชันด้วย เราชอบโคซี่โกมาก เราก็รอวันที่จะซื้อโคซี่โกอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีมินิเกมเต้นนะคะ สาวๆเอเควสเทีย มีรางวัลด้วยนะคะ เป็นโพนี่ที่เรายังไม่เคยมีก็คือบุรุษไปรษณีย์เพกาซัสนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ที่อันดับเก้าสิบสี่นะคะ เราก็จะมาเล่นทุกหกชั่วโมงเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเล่นทุกหกชั่วโมงได้เราก็ไม่ต้องเสียเพชรเลยนะคะ แค่ขยันเข้ามาเล่นก็พอ และเราก็จะให้ดูที่ไร่แอปเปิลหวานนะคะ เพราะว่าเราไปซื้อฉากมานะคะ เป็นทีมนะคะ นี่เลย ความงามโบราณมั้งชื่อทีมนะคะ กดเปิดใช้ให้ดูนะคะ แล้วก็จะมีเสียงดนตรีที่เปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็พื้นหลัง background เป็นท้องฟ้ามีมังกร ต้นแอปเปิลสีชมพูแบบนี้นะคะ พื้นหญ้าก็จะเป็นสีเขียวเข้มหน่อยแบบนี้ สวยมากเลยใช่ไหมทุกคน เราก็มีทีมในอ่ามีฉากในโพนี่วิวเกือบครบแล้วนะคะ น่าจะเหลืออีกหนึ่งฉากนะคะ ที่มันจะเป็นฉากท้องฟ้าเป็นรูปกระต่าย อันนั้นเรายังไม่มีเราก็จะรอซื้ออยู่ในแคนเทอรอสก็มีครบแล้ว แล้วก็ไลแอปเปิลก็มีครบแล้วนะคะ เราก็น่าจะมีเกือบครบแล้วแหละ แล้วก็ที่เป้าหมายนะคะ เราสะสมเหรียญตาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย นะคะ ใกล้จะได้ไปแลก Diamond Dog ร่าเริงแล้ว เหลืออีกสองวัน เราก็จะสะสมแล้วก็ไปแลก Diamond Dog ร่าเริงได้ เพื่อนๆแลกตัวอะไรกันไปบ้างก็มาเม้นบอกกันได้นะคะ และนี่แหละทุกคน อีเวนต์ก็จบแล้วนะใช่ไหม แล้วก็เป็นครั้งไม่ใช่ครั้งแรกสิ มันเป็นครั้งแรกในการอัดคลิปตอนเรากำจัดบอสขั้นสุดท้ายในอีเวนต์ระยะสั้นให้ทุกคนได้ดูว่าเออเราสามารถผ่านได้นะคะ นั่นแหละสายฟรี เราไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะ ก็ผ่านได้เหมือนกัน แล้วก็เพื่อนๆก็น่าจะผ่านกันเหมือนกันแหละ ถ้ากดเล่นทุกสองชั่วโมงเหมือนที่เราบอกนะคะ อ่า งั้นเราก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ไว้เจอกันอีเวนต์หน้าเลยละกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ เราก็ไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรมากมายในการทำคลิปนะคะ ก็แค่อยากจะเล่นเกมโพนี่ไปกับทุกๆคนเนาะ เล่นอีเวนต์ต่างๆเป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไว้เจอกันละกันนะคะ ในอีเวนต์หน้านะ เดี๋ยวเราจะมาอัพคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย